กำลังหาคอนโด สอง ห้องนอนอยู่หรือเปล่าครับผม นี่คือคอนโด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ย่านบางแค ไซส์ สี่สิบห้า ตารางเมตร ใกล้เดอะมอลล์ แต่งเต็ม ผ่อนถูก ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ ใครหาคอนโด สอง ห้องนอนนะครับผมบอกเลยว่าคุณมาถูกที่แล้ว สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำไม่ต้องแย่งกันมาพร้อมเฟอร์ครบชุดจุกๆ ครัวก็มีให้ส่วนกลางก็ครบจัดเต็มไปดูรีวิวกัน สวัสดีครับ ผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับ วันนี้เรามารีวิวคอนโด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำกันที่พลัมบางแคครับผมมาเริ่มเลยนะครับ เปิดมาคุณจะเจอโซนรับแขกนะครับผมเหมือน type หนึ่งนอนที่เราเคยรีวิวไปนะครับผมขวามือนะครับเป็นโซฟานะครับมาพร้อมโต๊ะกลางนะครับผมส่วนซ้ายมือนะครับก็จะมาเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีนะครับอันนี้จะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่แปลกไปคือขนาดนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าที่นี่มีสองห้องนอนนะครับผมอ่ะขอรีวิวด้านขวานิดนึงนะทุกคนนะเป็นโซฟาสองนอนสไตล์หรูหรานะครับผมห้องนี้จะแต่งให้มันเป็น modern luxury นะอันนี้ด้านบนจะเป็น prop ประดับนะครับเพิ่มความให้มันแบบดูมีคลาสมีอะไรมากขึ้นนะครับผมเป็นแบบสองนอนที่เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะโซฟานี่นุ่มนะทุกคนนะผมบอกก่อนนะนี่เป็นแบบอย่างนี้อะไรเรียกว่าอะไรปุ่มๆอ่ะทุกคนมันก็ฟินดีเวลานอนอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นโซฟาเบิกใหม่เลยนะเราให้แบบจัดเต็มนะครับผมห้องนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมมาดูห้องน้ำห้องแรกก่อนนะครับห้องน้ำห้องแรกนะอยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับผมซึ่งจะเป็นคล้ายๆ type หนึ่งนอนนะที่เราเคยรีวิวนะครับห้องน้ำห้องแรกนะครับก็จะเป็น basic ทั่วไปเลยจะมีในส่วนของห้องน้ำคอนโดก็จะมีนี่ซิงค์ล้างหน้านะครับผมโถสุขภัณฑ์และก็โซนอาบน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือห้องน้ำห้องแรกนะซึ่งโครงการนี้นะครับมีสองห้องน้ำนะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำที่สองแต่บอกเลยว่าห้องนี้นะผมภูมิใจนำเสนอโซนนี้มากๆเลยนะครับนั่นคือโซนครัวกับโซนกินข้าวขอเปิดด้วยขวามือก่อนอันนี้ผมชอบจริงๆนะคือนี่คือโซนกินข้าวของห้องนี้นะครับผมเป็นโต๊ะวงรีนะครับสองที่นั่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วเซตจานชามอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับนี่ไฟนี้ภูมิใจเสนอมากเท่ luxury modern มากนะครับเอาท่อแก๊สมาทำทุกคนไม่ใช่ท่อแก๊สนะมันคือสายแบบเส้นเชือกอ่ะโอ้อันนี้เหมือนรูหราเหมือนงูอ่ะลายไต่ๆมันดูแบบหรูหรามากห้องนี้ชอบนะเพิ่มความหรูหราไปอีกซ้ายมือนะเป็นโซนครัวนะครับที่จะใหญ่กว่าหนึ่งนอนนะอันนี้จะยาวกว่านะครับผมนะมีสองเคาน์เตอร์นะอันนี้ใครสายทำอาหารก็ได้ครัวที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนตรงมานะครับตามสไตล์ที่มีขายคอนโดครับฟรีผ้าม่านให้นะครับผมมีม่านทึบม่านโปร่งนะครับส่วนห้องนี้แน่นอนเป็นสองห้องนอนนะครับระเบียงก็จะใหญ่กว่าหนึ่งนอนอยู่แล้วนะครับผมระเบียงก็จะมีความที่กว้างขึ้นนะครับผมตะข่ายกันนกห้องนี้ติดให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมป้องกันนกเรียบร้อยนะครับคุณจะไม่มีปัญหานกมากวนใจเลยซักล้างได้เรียบร้อยนะครับสองนอนระเบียงใหญ่กว่าเดิมครับตรงโซนครัวนะครับผมเราก็จะมีแอร์นะครับแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ Panasonic ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับว่าเป็นยังไงครับผมห้องนอนแรกคือห้องนอนเล็กนะครับตึงดืดแต่นะ นี่ครับผมห้องนอนแรกคือห้องนอนเล็กนะครับผมเป็นสำหรับคุณหนูๆก็ได้หรือเป็นลูกคุณหรือว่าถ้าใครที่ไม่เอาเป็นหนึ่งนอนเล็กนะคุณสามารถไปดัดแปลงให้เป็นเป็นห้องทำงานได้เลยนะครับผมนี่อันนี้ห้องนอนเล็กมีอะไรให้บ้างปะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับผมก็จะมีเตียงไซส์เล็กนะครับไซส์ สามจุดห้า ให้นะครับผมนอนคนเดียวนะครับผมตกแต่งมาพร้อมชุดเครื่องนอนด้านขวานะครับมีโต๊ะข้างเตียงให้ตู้ข้างเตียงให้นะครับผมอันนี้เอาไว้ใส่ของนะครับมีลิ้นชักโคมไฟเพิ่มความหรูหรานะครับผมส่วนด้านซ้ายนะครับถึงจะเป็นหนึ่งห้องนอนเล็กแต่เราก็ได้แถมผ้าม่านนะครับผมม่านทึบม่านโปร่งให้ไปด้วยเหมือนเดิมครับบอกเลยว่าเราให้จัดเต็มสุดๆนะครับมาเลยครับผมเมื่อกี้ลืมบอกนะครับผมห้องนอนเล็กนะครับมีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมห้องนอนเล็กก็มีแอร์ให้นะครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับให้ไปด้วยนะครับผมและก็มีตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งตู้ให้พร้อมต้นไม้ประดับไปนะครับนี่คือแค่ห้องนอนเล็กนะครับเราก็แถมครบจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันต่อนะครับว่าจะแถมเยอะขนาดไหนต่อไปเป็นห้องนอนใหญ่ครับ Master Bedroom ไปดูกันโอ้โหมาเลยครับทุกคนนี่คือ Master Bedroom นะครับผมนี่เป็นห้องนอนไซส์ใหญ่จุกๆตามสไตล์พี่หมีขายคอนโดครับเตียง king size ห้าฟุตพร้อมชุดเครื่องนอนหรูหราจัดเต็มมอบให้ไปด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับใหญ่ห้องนี้นะตกแต่ง luxury มาอย่างดีนะครับมาพร้อมนะครับม่านเหมือนเดิมแถมทั้งห้องเล็กแล้วก็ห้องใหญ่นะครับทั้งม่านทึบม่านโปร่งจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเราก็มีแอร์ให้อีกแล้วอีกหนึ่งตัวครับ Panasonic อยู่ตรงนี้เลยนะครับมีแอร์ให้ไปด้วยนะครับนี่หัวเตียงนี่ตกแต่งหรูหราเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฟากหนึ่งครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของทางฝั่งนี้นะครับก็จะมีตู้ข้างเตียงให้นะครับเหมือนเซตของห้องนอนเล็กเลยนะครับตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับใส่กระจกพร้อมซ่อนไฟนะครับตรงนี้เพิ่มความหรูหรานะแล้วก็แต่งหน้าได้ทำงานได้เนาะตรงนี้เอาไว้แล้วแต่บุคคลเลยทำยังไงนะครับผมตรงนี้มีตู้เสื้อผ้านะครับสามหน้าบานให้อีกหนึ่งตู้นะครับผมเอาไว้ใส่เสื้อผ้าคุณผู้หญิงผู้ชายกันไปได้เลยนะครับห้องนี้มีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งนะครับผมไม่ต้องไปแย่งกันนะครับเปิดมาเลยครับผม นี่ครับผมที่นี่ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับนี่คือห้องน้ำที่สองของที่นี่นะครับผมก็ตามสไตล์ห้องน้ำคอนโดครับคล้ายๆห้องน้ำห้องแรกทุกอย่างเลยนะครับผมอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็ฝักบัวนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมจุดเด่นของห้องนี้คือมีสองห้องนอนสองห้องน้ำซึ่งเป็นห้องแบบแยกหมดเลยนะครับส่วนตัวสุดเลยนะครับเดี๋ยวใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอยากได้แล้วนะเดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปกันครับ และนี่คือสรุปท้ายคลิปนะครับของคอนโดพลัมบางแคสองห้องนอนนะครับไทยที่นี่คือสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับห้องนี้นะครับอยู่ตึก A นะครับชั้นเจ็ดนะครับผมเลขห้องหนึ่งสี่สี่นะครับผมตัวไซส์นะครับขนาดห้องเป็นไซส์สี่สิบห้าตารางเมตรหนึ่งห้องโถงกลางใหญ่ๆเลยนะครับผมจะมีห้องรับแขกอยู่นะครับผมและซ้ายมือจะเป็นห้องครัวนะครับครบครันครับห้องนี้แต่งเต็มนะครับฟรีเฟอร์เหมือนเดิมตามสไตล์พี่หมีขายคอนโดนะครับบอกเลยว่าเป็นสองห้องนอนที่ราคาคุ้มค่ามากเลยนะทุกคนในส่วนของราคานะครับผมราคาก็คือแต่ตามนี้เลยนะครับผมราคาตามนี้เลยนะครับผมนี่คือราคาที่เราจะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกอย่างครบจุกๆโดยคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับค่าเฟอร์นะคุณได้หมดตามนี้ไปเลยนะครับผมต่อได้ที่นี่เลยครับผม ตืดๆนะครับผม Line แอด คอนโด bear นะครับมีแอดด้วยนะครับ แอด คอนโด bear นะครับหรือเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับทั้งสองอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือเบอร์โทรครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมทางพี่หมีขายคอนโดนะครับยินดีช่วยเหลือเต็มที่เลยนะครับผมประเมินวงเงินให้ฟรีนะครับผมดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับสนใจสอบถามข้อมูลไม่ซื้อไม่ขายลองทักมาถามพี่หมีก่อนได้เลยนะครับผมว่าตัวเองเป็นยังไงพอจะกู้ได้ไหมยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับพี่หมีขายคอนโดนะครับจะไปรีวิวที่ไหนยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ